ร้านเดชาขอเรียนเชิญครับ หนึ่งแม่ฉลองชัยวงศ์สองนางระดาชัยวงศ์ สามพ่ออินวรรณพันธ์ สี่แม่เต้าภูสวัสดิ์ ห้านางสุชาดาบุรธานังหกพ่อเจริญหารเจ็ดแม่หัดไขแดง แปดแม่บัวเรียนนันทศรี เก้าร้านจงเจริญมอเตอร์ และก็สิบร้านเดชา ขยับลงมานะครับเลื่อนเลื่อนกันลงมาเพราะว่า หลวงพ่อพระ อาจิตตสุนทรจะได้พักผ่อนนะครับขอให้ เรียงเรียงลงมาจากรูปที่สองลงมานะครับ เชิญประเคนพร้อมกันเลยครับเชิญประเคนพร้อมกัน ชุดที่สี่จำนวนสิบท่านดังต่อไปนี้นะครับ ขอให้ไวเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งหมด